งเพี้ยนนี่ต้องบอกตุ๊กโปรตุเกสเลยนะคะ ตุ๊กโปรตุเกสร้องเพลงเพี้ยน คือแบบมาสายนี้ค่ะ สายร้องเพลงเพี้ยน น้องรัตดาวันกราบหัวใจสีชมพู คุณอนุสรณ์ผมจะไม่เป็นไหน รักพี่นะครับแหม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 มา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 พี่กอดจุ๊บเหม่งจุ๊บเหม่งอืมอย่างน้อยๆอ่ะ พี่ก็เป็นคนที่เท่าไหร่ของเธอดีอ่ะ พี่เป็นคนที่คนที่ห้าสิบแปดห้าสิบเก้าของเธอใช่ไหมอ่ะ ใช่ไหมคุณอนุสรณ์ช่างเป้ <laughs> โอ้ยพ่อน้องบอลหัวเราะอีหยังตุ๊กไม่เข้าใจ <laughs> หัวเราะตุ๊กใช่ไหมอ่ะ ลีนาลินดา obrigada ลินดาอาบรือ obrigada ลินดา obrigada มาเดี๋ยวตุ๊กกราบขอบพระคุณ ทุกทุกคน กราบขอบพระคุณทุกคนนะจ้า บ๊ายบายจ้า ขอตัวค่ะ ขอตัว ขอตัว เหนื่อย ตาแดงๆ ใครแกล้งมาหรือบอกน้อง ไม่ต้องมาจ้อง ไปทำอะไรก็ไป บ๊ายบาย ใช่ครับ รักก็คือรัก หลงก็คือหลง ถามเธอตรงๆ บ๊ายบาย ลงละ อุ้ยพี่ผัดไทยยังอยู่ ยังสวยน่ารักเหมือนเดิมครับ อุ้ยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ เดินทางค่ะ เดินทางถึงจะเหนื่อย แต่ก็แบบสุดยอดมาก ทุ่มทุ่มทุ่ม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณแดง เฮ้ย คุณแดง คุณแดงไปเข้าห้องน้ำ หรือ หรือออกจากห้องน้ำ บอกว่า คุณแดงบอกว่า <laughs> คุณแดง คุณแดงว่าจังได ปาด สวยจัง <laughs> อือหือ หล่อจัง ว้าว เท่จัง <laughs> ขอบคุณนะคะลีนา Obrigada obrigada Pronto Abraço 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 Obrigada obrigada หาก็เห็น หาก็เห็นครั้งแรก จริงเหรอคุณแดง จริงเหรอคะ ตุ๊กโปรตุเกสจ้า ตุ๊กแกแห้งนะจ้า ตุ๊กแกแห้งโปรตุเกสจ้า เสียงเพี้ยนจ้า Boa almoçada. Bom almoço, Lina. Bom almoço. Bom almoço. Obrigada.
อืม Esther Santo, olá, amiga, boa tarde, boa tarde. Linda, Deus abençoa, obrigada. เพิ่งเห็นครั้งแรกจริงๆ ชัดๆ <laughs> อีหลีบ่ไม่ได้ ไม่ได้แต่งหน้าแต่งตาเด้อจ้าปาก ปากซีด <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณแดงค่ะ ขอบคุณคุณแดงค่ะ ตุ๊กโปรตุเกสนะคะ ตุ๊กโปรตุเกสช้า ขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้าที่กรุณา ขอบคุณค่ะที่ให้ความเอ็นดู อาเมน อาเมน Obrigada, obrigada pelo apoio, obrigada todo mundo, obrigada. ขอบคุณคุณแดงมากๆค่ะ จะไปเข้าห้องน้ำหยุดชะงักใช่ไหมล่ะ หยุดชะงักกับความดำของตุ๊กใช่ไหมล่ะ ดูหน้าดำๆ ใครแกล้งมาหรือบอกน้อง ไม่ต้องมาจ้อง ไปทำอะไรก็ไป อกหักแน่ๆ จีบหญิงไม่ติดละสิ ทำเป็นรู้ดีก็น้องของพี่ไม่รู้ได้ไง ลีน่า โอเค obrigada ลินดา คุณผัดไทย ยิ้มหวานๆ ให้ผู้ชมอีกครั้งครับคุณตุ๊ก <laughs> จริงๆเหรอ มันแดดส่องไหม หน้าดำอ่ะเพื่อน จะให้ตุ๊กทำไงอ่ะ หลับฝันดีนะจ๊ะ sweet dream sweet dream Fica com Deus, vai com Deus, amiga, vai com Deus. Tchau.